สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Pornchai's Story สำหรับคลิปนี้ก็จะมา พาเพื่อนๆมาดูรถโบราณนะครับที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ ที่เมืองทองธานีนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะครับเดี๋ยวก็จะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับว่ารถรุ่นไหนบ้างนะครับ อันนี้เป็นดัตสันนะครับ ดัตสัน สามพัน ซีซีนะครับปีหนึ่งเก้าเจ็ดสามจากญี่ปุ่นนะครับ นี่เหมือนรถบ้านเลย Volkswagen Opel นะครับ พันสามร้อย ซีซี ปีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะครับ ของเยอรมนีนะครับ มียางอะไหล่ด้วย สวยมาก เกียร์อยู่ด้านนู้นด้านขวา คันนี้เป็นออสตินนะครับ แปดร้อยซีซี ปีหนึ่งเก้าสองหกนะครับ ออสติน สำหรับคันนี้ก็เป็นโลตัสนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปดซีซี หนึ่งเก้าหกเก้านะครับ โลตัส สำหรับคันนี้ก็ Volkswagen นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสอง จากเยอรมนี เป็นพวงมาลัยขวา ไม่เคยได้ยินชื่อนะครับ นัส เมโทรโพลิแทน นะครับ แปดร้อยยี่สิบแปด ซีซี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็น แปดร้อยยี่สิบแปด ซีซี เองครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นจากัวนะครับ Modern เอ็ก เค หนึ่งสองศูนย์ ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับ ดูโครงสร้างน่าจะแข็งแรงมาก โอ้หลายปีมาแล้วเนี่ย หนึ่งเก้าสี่เก้า เงาแวบเลย สวยมาก อันนี้เป็นเบนซ์นะครับ Modern W W หนึ่งศูนย์เจ็ด สองพันเก้าร้อยหกสิบสอง ซีซี นะครับ ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด จากเยอรมัน อันนี้ทะเบียนยังไม่ขาดเลยนะครับ ยังต่ออยู่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ คันนี้เป็น Porsche นะครับ Modern สามห้าหก พันหกร้อย ซีซี นะครับ ก็ปี หนึ่งเก้าหกห้า จากเยอรมันนะครับ คันนี้ก็ยังต่อทะเบียนอยู่นะครับ อันนี้เป็น Alfa Romeo นะครับ พันสามร้อย ซีซี ปีหนึ่งเก้าหกเก้าครับ จากอิตาลี สำหรับคันนี้ก็เป็นสี่ตอง สองพันสี่ร้อย ซีซี ปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปด จากฝรั่งเศสนะครับ อันนี้สี่ตองนะครับ เวลาวิ่งแล้วล้อจะยกได้นะครับ ตัว ตัว ตัวล้อจะยก ตัวถังขึ้นได้นะครับ คันนี้ก็เป็น Porsche นะครับ สามพันสามร้อย ซีซี ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด จากเยอรมันนะครับ Porsche อันนี้ก็ยังต่อทะเบียนอยู่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคันนี้ก็เป็น Toyota นะครับ Corolla เค อี หนึ่งหก แวนนะครับ เป็นแวน พันเจ็ดสิบเจ็ด ซีซี ปีหนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับ จากประเทศญี่ปุ่น พวกนี้จะเป็นรถโบราณนะครับ เอามาประกวดกัน คันนี้ก็จะเป็นไดฮัตสุนะครับ เอส สามเจ็ด เก้าร้อยเก้าสิบ ซีซี ปีหนึ่งเก้าหกแปดนะครับ โอ้เจ้าของรักษาดีมาก น่ารักดี สำหรับคันนี้ก็เป็น เอ็ม จี นะครับ Model A หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะครับ บริเตน คันนี้ก็ยังต่อทะเบียนอยู่ สองห้าหกเจ็ด
ว่าเอาหมดก่อน
สำหรับคันนี้ก็เป็นออสตินนะครับ มินิมะ เมคหนึ่ง พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี ปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดนะครับ คันนี้ก็น่ารัก ออสติน คูเปอร์ ยังต่อทะเบียนอยู่ สองห้าหกเจ็ด สำหรับคันนี้ก็เป็น Volkswagen นะครับ จี เอส อาร์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม จากเยอรมันนะครับ ตัวจริงก็อย่างนี้เลยครับ ทะเบียนเท่ากับพศเลยนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม คันต่อมาก็คือ Fiat นะครับ ห้าร้อย ดี หกร้อยเก้าสิบห้า ซีซี ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะครับ จากอิตาลี อันนี้ยังต่อทะเบียนอยู่สระบุรี เหมือนมินิเลยนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็น วอลโว่ นะครับ พันแปดร้อย ซีซี หนึ่งเก้าหกสอง จากสวีเดนนะครับ เหมือนเป็นรถแวน ลักษณะจะคล้ายๆรถแวนเลย สำหรับคันนี้ก็เป็นเชฟโรเล็กนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย ซีซี ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จาก ยู เอส เอ นะครับ